มหามิตรช่วงนี้ ลองให้รู้ ดูให้เห็นกับเวิร์กช็อปอารยสถาปัตย์โดยมี 3 กูรู รอบรู้ด้านอารยสถาปัตย์อาจารย์ชุมเขตแสวงเจริญ ผู้ช่วยอธิการบดี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อาจารย์ธรรมจตุนาม อาจารย์ประจำแห่งวิทยาลัยราชสุดา มหาวิทยาลัยมหิดล และผู้หญิงคนเก่งบนวีลแชร์ คุณสวลักษณ์ทองกวย มาให้คำแนะนำนักเรียนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆ รวมไปถึงพนักงานจากสายการบินไทยแอร์เอเชีย ก็มาเป็นทูตกับเราด้วย
ครับของสายการบินไทยแอร์เอเชียเองนะครับเรียกว่าเป็นสายการบินแรกของอาเซียนนะครับที่มีการอบรมพนักงานให้ รู้ถึงการบริการคนพิการให้ถูกต้องนะครับเราก็มีกิจกรรมภายในขององค์กรของเราเองนะครับรวมถึงวันนี้ของแอร์เอเชียเองก็จะมีทูตของแอร์เอเชียหรือแอร์เอเชีย Ambassador นะครับที่จะรณรงค์ทั้งในบริษัทเอง และก็ในองค์กรของข้างนอกครับวันนี้ก็มีน้องๆทั้งแอร์โฮสเตสและก็น้องๆที่บริการภาคพื้นดินด้วยครับ
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ตอนนี้ทางสายการบินเรานะคะจะได้มาร่วมกับโครงการนี้ค่ะแล้วก็อยากจะให้ทางข้างนอกได้ทราบด้วยว่าทางสายการบินเราพร้อมแล้วนะคะที่จะให้บริการทางด้านนี้ค่ะ
กิจกรรมแรกก็คือการปิดตาครับทดสอบเป็นผู้พิการทางด้านการมองเห็นหรือคนตาบอดนะครับว่าถ้าเจออุปสรรคหรือการใช้ชีวิตประจำวันใน1วันของเขาเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง
Touch, I'm so excited, I'm addicted to you, baby. Now I'm addicted to your love. I can't deny.
ถามว่าความลำบากในการเข้าถึงเนี่ยไม่ลำบากนะครับ คือไปได้ทุกที่แต่ ความลำบากในการสร้างความปลอดภัยกับการเดินทางเนี่ยคนตาบอดจะมีปัญหา นะฮะอย่างขึ้นลงบันไดเนี่ยคุณกฤษณะขึ้นไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมขึ้นได้เนี่ยแต่ผมไม่รู้ว่าอะไรมาขวางบันไดบ้าง หรือแม้แต่เดินทางเท้าเนี่ย นะฮะทางเท้าเรียบไม่เรียบผมเดินได้ แต่ผมไม่รู้ว่าทางเท้ามีป้ายอะไรขวางข้างหน้าอยู่เปล่า หรือว่ามีอะไรยื่นๆลงมาจากข้างบนต่ำกว่า2 เมตรอย่างเงี้ยศีรษะผมก็เดินหรือสมัยก่อนมีท่อ เปิดไว้อย่างเงี้ย หลายคนก็ตกท่อแม้แต่ตัวผมเองผมก็ตก
ดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังสำหรับผู้พิการทางสายตาก็คือความปลอดภัย แต่เอ๊ะ แล้วสำหรับผู้ที่นั่งวีลแชร์ล่ะครับ
โดนัทรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้มาถึงพื้นแล้ว
เสียวมากๆเลยค่ะตกใจ เครื่องแบบนี้นะคะ เอาไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินค่ะไฟไหม้อย่างเงี้ยในอาคารอย่างเงี้ยเวลาผู้พิการอย่างเงี้ยจะเดินจะลงมายังไงก็ถ้าเกิดลิฟต์อย่างเงี้ยค่ะลิฟต์ค้างอย่างเงี้ยมันก็ใช้ไม่ได้ค่ะ
เทคโนโลยีก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการลดภาวะความเสี่ยง แล้วก็การเป็นตัวช่วยในการอำนวยความสะดวกนะคะเพื่อลดนะคะ การสูญเสียเวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกรณีที่ถ้าไม่มีเหตุการณ์ฉุกเฉิน ถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ยการสร้างนะคะอาคารสถานที่โดยใช้แนวคิดอารยสถาปัตย์หรือ Universal Design เนี่ยจะเป็นการอำนวยความสะดวกที่ดี แล้วก็จะเป็นการเอื้อให้กับคนทุกกลุ่มเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างปกติในชีวิตประจำวันนะคะ
รู้สึกว่าคนที่ตาบอดเนี่ยต้องลำบากมากแน่ๆเลยค่ะ
ลำบากมากค่ะ แบบมืดไปหมดเลยไม่เห็นทางเลยค่ะ
Well, it seems really simple, but I mean, when I couldn't see anything, it was a lot harder and a lot more adventurous. I felt like I was going through forests and stuff.
เลยนะครับทดลองดูเลยนะครับ
Yeah, it looks a lot simpler now that I see it, but it was much, much tougher back then. And it seems hard for, like, any kind of walk seems a lot more difficult when you're blindfolded.
ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่ คนไทย หรือคนต่างชาติ ต่างก็มีความรู้สึกไม่ต่างกัน ดังนั้นช่วยกันสร้างความมั่นใจและความปลอดภัย ให้กับคนทุกกลุ่มทุกประเภทด้วยกันนะครับ
รู้สึกโอเคนะคะ ถ้าแบบแต่มันจะดีกว่าถ้ามีทางลาดอะค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมลองสังเกตน้องเสื้อเหลืองให้ดีนะครับ โอ้ย เกือบตกแน่นี่ขนาดมีเพื่อนช่วยนำทางด้วยนะเนี่ย นี่คือคำตอบว่าทำไมเราต้องมีอารยสถาปัตย์ เพราะอารยสถาปัตย์คือสิ่งพื้นฐานที่จะทำให้ทุกคนในสังคมเท่าเทียมกันนั่นเอง
ในฐานะที่เป็น Miss Wheelchair Thailand ก็อยากจะรณรงค์เกี่ยวกับอารยสถาปัตย์ให้เมืองไทยมีในทุกๆที่เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาค่ะ ก็เข้าใจว่ามันจะต้องค่อยๆเป็นดำเนินไปนะคะ
ทูตอารยสถาปัตย์
คือผมอยากจะทำประเทศไทยให้ คนที่พิการนั่งวีลแชร์หรือคนที่พิการอื่นก็ไปไหนมาไหนก็ได้ตามปกติครับเพราะผมก็เคยนั่งวีลแชร์อยู่เกือบ3 ปีนะครับ
อารยสถาปัตย์
จริงๆแล้วเนี่ยคนที่พิการเองเนี่ยเขาก็ยังสามารถทำทุกอย่างได้ตามปกติใจเองยังเกินร้อย แต่เพราะสภาพแวดล้อมต่างหากที่ไม่เอื้ออำนวย แล้วก็ยังกักให้เขารู้สึกว่าเขาทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว คือไม่รู้ว่าจะต้องไปตรงไหนแม้กระทั่งจะเคลื่อนตัวเข้าไปในห้างสรรพสินค้าหรือตึกอาคารเองทุกอย่างก็ไม่ได้เอื้ออำนวยความสะดวก แต่ทุกวันนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ เพราะทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป และเราทุกคนจะสามารถร่วมแรงร่วมใจและเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ด้วยนะคะ ทูตอารยสถาปัตย์
ถ้าหากว่าตอนที่เราออกแบบ ในการเข้าถึงตึกเข้าถึงห้องเรียนเข้าถึงวัดเข้าถึงการเดินทางต่างๆ เราคิดถึงเขาด้วย นะครับ เขาจะมีศักยภาพที่ไม่แพ้เรานะครับ ก็จากนี้ไปในการออกแบบสถานที่ต่างๆ ก็คิดถึงเขา และเขาจะกลายเป็นพลเมืองคนหนึ่งของประเทศ ที่สามารถเป็นกำลังของประเทศได้เช่นเดียวกับเรา อารยสถาปัตย์
กรมศาสนาก็มีนโยบายในการที่จะปรับปรุงวัดวาอารามหลวงรวมทั้งสาธารณสถานต่างๆเนี่ยเพื่อจะให้ใช้ประโยชน์ให้กับบุคคลเหล่านี้ด้วยนะครับก็ในปี 2507 เนี่ยนะครับก็ได้ร่วมมือกับวัดสำคัญจำนวน 21 วัดครับถือว่าเป็นวัดนำร่องนะครับก็กระจายอยู่ทั้งในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ในต่างจังหวัดด้วยนะครับ
อารยสถาปัตย์
บริษัท รวมทั้งองค์กรต่างๆเนี่ยให้ความสนับสนุนในการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่คนพิการมากขึ้นค่ะ และยอมรับว่าอาเซียนเนี่ยประเทศไทยมีความพร้อมที่จะรับคนพิการทุกประเภท ในการเดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทยมากขึ้นค่ะอารยสถาปัตย์
ติวเข้มทูตอารยสถาปัตย์เย้
นี่แหละครับ ร่วมด้วยช่วยกัน รณรงค์เดินหน้าอารยสถาปัตย์ไทยสู่ประชาคมอาเซียน